เอาท่านผู้ชมมาดูอาณาจักรรถมือสองกันบ้างนะฮะ ผมมาไกลหน่อยนะฮะนี่อยู่ที่สำโรงทาบนะ อยู่สำโรงทาบเลยสุรินทร์นะฮะเนี่ย มาอยู่บ้านป๋านี่ ป๋าแก เก็บเล็กผสมน้อยนะนี่ รถเล็กๆมือสองนะใครอยากได้ อีแตนก็มีนะ อีแตนก็มี อ่านี่แบบนี้แบบนี้เครื่องอะไรนะ อีซูแปดห้านะอันนี้อันนี้จะใส่น้ำมันเติมขับได้เลยนะ สตาร์ทติดไหม สตาร์ทติดไหมเอ่ย สตาร์ทติดนะ เอาแบตเตอรี่มาใส่ใช้งานได้เลยนะ นี่มีคอกพร้อมนี่ครับ คัสซี โอ้ คัสซีฮะนี่เพลา เพลาลอยนะเนี่ย เพลาลอย ครับกระบะไม้ เครื่องอีซูเป็นเครื่องยนต์นะเอาแบตเตอรี่มาใส่ใช้เลยนะ เอาคันนี้สามหมื่นแปดนะสามหมื่นแปด มายกกลับบ้านเลยนะผม นี่ นะครับอ่ะ คันนี้คันนี้ก็ อ่า สี่หมื่นพร้อมเครื่องครับตัวนี้ รถพร้อมใช้เอาไว้ขน นู่นนี่นั่นนะฮะนี่เป็นคูโบต้าสิบเอ็ดแรงนะครับผมเครื่องก็ พอใช้อยู่นะครับ อืมแต่พวงมาลัยมันหลวมหน่อยนะครับคัสซีเขา เสริมแล้วดามแล้ว เกียร์ใช้ได้ครับ เขาตามเขาดามแล้วนะซับ ซับบนซับล่างนะท่านผู้ชมนี่ เออ นะ นี่นี่ก็สวยอยู่นะกระบะไม้ก็สวยๆเลยนะครับ เอาใครอยากได้ก็โทรมานะโทรมาเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมนี่ อีแตนคลาสสิกนะครับผมแบบนี้ก็ น่าใช้อยู่นะครับผม คันนี้สองหมื่นแปดพันบาทฮะนี่ เครื่องเครื่องคูโบต้า เก้าจุดห้า แรงนะ ตัวนี้ ใช้งานได้เลยเนาะตาติด ครับใช้งานได้เลยนะครับ อืม แยกเครื่องไหมแบบนี้ เป็นเกียร์อะไรป่านี่
บ่ฮู้แล้วซื้อมาตั้งซื้อ
เป็นเกียร์เกียร์เกียร์ทั่วไปแล้วมั้งเนี่ย เป็นเกียร์รถทั่วไปแหละฮะ สามารถทำเป็นอีแตนนะครับผม สองหมื่นแปดนะราคาก็ไม่แรงนะ จับต้องได้อยู่นะใครสนใจก็เดินโทรมานะครับ สำโรงทาบนะวิ่งมาดูได้นะฮะ สุรินทร์โอ้รถสีข้าวนี่ ขายวะนี่ไม่ได้ขายบ่ ไม่ได้ขายนะครับ ไม่ได้ขายนะ เออ รถยังใช้งานได้ครับผมนี่ คลาสสิกมากนะผมผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเนี่ยนะ เออ เอา ทรงนี้ก็มีฮะท่านผู้ชมโอ้ ราคาน่าจะ สองหมื่นกว่าเองนะครับผมนี่พร้อมเครื่องยนต์นะฮะ เนี่ย เอาไปไว้ใช้ สองหมื่นแปดนะครับผม พร้อมเครื่องเลยนะคูโบต้า คูโบต้าอ่าเก้าห้าเหมือนกันนะเออ นี่ อืม อันนี้ขับได้เหมือนกันนะขับได้นะครับ สตาร์ท ติดเครื่องขับไปเลยนะครับ เอา ตัวนี้ มีเครื่องด้วย นะ ตัวนี้ตัวนี้เครื่อง อาร์ ที สิบเอ็ดแรงครับ
ร้อยสิบ
เครื่องร้อยสิบ สองหมื่นแปด นะครับ เครื่อง อันนี้เครื่องสตาร์ทติดไหมป่า
ติด
อยากฟังเสียงไหม เดี๋ยวป๋าติดเครื่องให้ดู
แต่จอด ตั้งแต่ลงเกี่ยวเขาบ่เคย
นี่นะอ๋อ
คาเกียว
มีมีแห้งบอ
มีอยู่
<laughs> มีแห้งอยู่ อืม พอได้ได้เครื่องสวย ป๋าขับได้ไหมเนี่ยใส่เกียร์เดินหน้าได้ไหม มันขยับได้ไหม
เกียร์มันอยากอันนั้นแน่มันมันก็กล้าม
เกียร์นะ
สายคันเร่งมันนะสาย
อ๋อสายคันเร่งมันไม่ดีป่ะ
มันเกียร์สายเกียร์มันบ่ได้อันนะ
อ่า เป็นเกียร์อะไรอ่ะ เป็นเกียร์แบบไหนอ่ะ เอา ประมาณนี้นะฮะนี่กระบะก็มีนะกระบะเท่าไหร่ฮะอ๋ออีซูเทปอา